บริการด้านทะเบียนราษฎร เกี่ยวกับการเพิ่มชื่อและรายการบุคคลเข้าในทะเบียนบ้าน กรณีคนไม่มีสัญชาติไทยที่มีใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว และเคยมีชื่อในทะเบียนบ้าน การติดต่อยื่นคำร้อง ผู้ยื่นคำร้องได้แก่ เจ้าบ้าน หรือผู้ที่ขอเพิ่มชื่อ สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นที่ผู้นั้นมีภูมิลำเนาอยู่ปัจจุบัน โดยเอกสารหรือหลักฐานที่ใช้ประกอบการยื่นคำร้องได้แก่ 1. บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวของผู้ยื่นคำร้อง 2. สำเนาทะเบียนบ้าน ทร14 ของบ้านที่ขอเพิ่มชื่อ 3. สำเนาทะเบียนบ้าน ทร13 หรือสำเนาทะเบียนประวัติของผู้ขอเพิ่มชื่อ 4. สำเนาทะเบียนบ้านที่คนต่างด้าวผู้นั้นเคยมีชื่อปรากฏอยู่ 5. ใบสำคัญถิ่นที่อยู่ ใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว หรือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ที่หน่วยงานราชการออกให้ และ 6. พยานบุคคลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งสามารถรับรองและยืนยันตัวบุคคลได้ ขั้นตอนการดำเนินการมี 3 ขั้นตอน ได้แก่ 1. การตรวจสอบเอกสารในเบื้องต้น ใช้ระยะเวลาดำเนินการ 10 นาที 2. การพิจารณาใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ 20 วัน และ 3. การพิจารณาอนุมัติและแจ้งผล ใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ 10 วัน รวมระยะเวลาดำเนินการไม่เกิน 30 วัน ค่าธรรมเนียมสำหรับการเพิ่มชื่อและรายการบุคคลในทะเบียนบ้าน กรณีนี้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆ ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดที่ทางราชการกำหนด ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที